สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำทับทิมกรอบค่ะ ผสมเนื้อขนุนหอมๆ น่ากินมากๆเลยนะคะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ แห้วต้มสุกแล้วนะคะ 1 ลูกหั่น 6 ชิ้นหรือว่า 4 ชิ้น พอเราหั่นแห้วเสร็จแล้วก็เตรียมส่วนผสมตามนี้ค่ะ น้ำตาลทราย 3 ช้อน น้ำ 2 ช้อน แล้วก็สีม่วง ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ชอบสีเข้มก็ใส่เยอะหน่อยค่ะ คนผสมให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็เทแห้วลงคลุกเคล้าให้สีติดทั่วถึงกันเลยค่ะ การที่เราใส่น้ำตาลทรายลงไปด้วยจะทำให้สีติดดีนะคะ จากนั้นพักไว้ 10 นาทีค่ะ พอครบ 10 นาทีแล้วนะคะ ให้เตรียมแป้งมันประมาณ 4-5 ช้อน หรือประมาณ 1 ถ้วยค่ะ ตักแห้วใส่ผสมและคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยนะคะ ถ้าแห้วเม็ดไหนติดกัน ก็แกะออกก่อนได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะนำไปใส่กระชอนหรือว่าตะแกรงร่อนให้เศษแป้งออกค่ะ พอเสร็จแล้วเราจะตั้งน้ำร้อนนะคะ ต้มให้น้ำเดือดจัดเลยค่ะ พอน้ำเดือดดีแล้วปรับเป็นไฟกลางนะคะ ใส่แห้วลงต้มได้เลย คนเบาๆนะคะ แป้งจะได้ไม่ติดกัน จากนั้นเราจะต้มต่อจนกว่าแห้วจะลอยขึ้นมา พอแห้วลอยขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะต้มต่ออีก1 นาทีค่ะ จากนั้นจะตักขึ้นแล้วก็น็อกในน้ำเย็นเลยนะคะ เราจะแช่ไว้ในน้ำเย็นประมาณ 5 นาทีนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูค่ะ สีจะสวย แป้งจะใสขึ้นแบบนี้เลยนะคะ พอครบ 5 นาทีตักขึ้นได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายประมาณ 4-5 ช้อน คลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ น้ำตาลจะเป็นตัวช่วยให้รัดแป้ง แป้งไม่หลุดจากแห้วนะคะ ไม่อืดแล้วก็ไม่เละค่ะ บางคนเวลาที่ทำแล้วอาจจะมีปัญหาแป้งหลุดลุ่ย ไม่น่ากินนะคะ ลองใช้วิธีนี้ดูค่ะ เม็ดจะสวยใสเลยนะคะ ต่อไปเราจะทำส่วนของกะทินะคะ ใช้กะทิ 2 แก้ว เกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย 2 ช้อน แล้วก็มัดใบเตยใส่ค่ะ ต้มด้วยไฟกลางค่อนอ่อน แค่พอเดือดนะคะ พอเดือดแล้วก็ยกลงได้เลยค่ะ เทใส่ถ้วยพักให้เย็นก่อนนะคะ วันนี้เราจะมีขนุนมาผสมด้วยนะคะ เลือกขนุนที่สุกกำลังดีค่ะ อย่าให้สุกเกินไปนะคะ เนื้อจะได้กรอบๆอร่อยค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูทับทิมกรอบนะคะ จะเม็ดสวยใสน่ากินมากๆเลยค่ะ ราดด้วยกะทิหอมๆใส่น้ำแข็งป่น ได้กินแล้วก็ชื่นใจเลยนะคะ เป็นขนมไทยๆที่ทำง่ายๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ